เฮ้ย นั่นใครทำเงินหล่นนะ ไม่มีใครอยู่แถวนี้ แสดงว่าเงินเนี้ยไม่มีเจ้าของ ถ้าอย่างนั้นเงิน 1,000 นี้ก็ตกเป็นของเรา ลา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 อ้าวมิวกี้ทำไมวันนี้ดูอารมณ์ดีจังเลยล่ะหลาน ก็หนูเก็บเงินได้ตั้ง1,000เนี่ยยาย ไปเก็บมาจากที่ไหนเนี่ย ตรงถนนหน้าปากซอยจ้ะ ไม่รู้ว่าใครทำเงินหล่น โอ้ยไม่ได้นะหลาน เวลาเห็นเงินตกอยู่ข้างถนน ห้ามเก็บเด็ดขาด ทำไมจ๊ะยายตั้ง1,100เชียวนะ หนูเสียดายอะโบราณเชื่อว่าเงินที่ตกอยู่ข้างถนนเนี่ยเป็นเงินผี ผีแกล้งเอามาวางไว้เผื่อเราโลภอยากขโมย ผีมันจะทำให้เราตาย แล้วไปเฝ้าตรงนั้นแทนมัน ส่วนตัวผีเองก็จะไปผุดไปเกิดนะสิ ที่ยายพูดเป็นเรื่องจริงเหรอจ๊ะ ก็จริงนะสิหลาน บางความเชื่อบอกว่าเงินนั่นเป็นความซวยที่ทำให้เจ้าของเสียทรัพย์ แล้วเราไปเก็บเงินนั้นก็เท่ากับว่า เราไปเอาความซวยของเขามาต่อ สักวันความซวยนั้นก็จะตกอยู่ที่เรา บางทีเราอาจเสียมากกว่าที่ได้รับก็ได้ ถ้าอย่างนั้นหนูจะทำยังไงกับเงินนี่ดีล่ะจ๊ะยาย ยายว่าเอาไปบริจาคเถอะหลาน บริจาคหมดเลยเหรอจ๊ะยาย เงินตั้ง 1,000 เชียวนะ ใช่บริจาคให้หมด นั่นมันไม่ใช่เงินของเรา ก็ได้จ้ะยาย เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะบริจาคให้หมด ดีมากจ้ะหลาน เอาเงินที่เก็บได้เนี่ยไปทำบุญ เจ้าของเงินเขาก็จะได้บุญไปด้วย เอายังไงดีเนี่ย เราจะเอาเงินไปบริจาคตามที่ยายบอกดีไหมนะ เงินตั้ง1,100เชียวนะ เอางี้ไหมเราบริจาคไปแค่ 20 บาทก็พอ ส่วนเงินที่เหลืออีก 980 บาทก็ตกเป็นของเราโหยเราเนี่ยมันฉลาดจริงๆเลย ลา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 อุ๊ย ที่นี่เป็นที่ที่เราเก็บเงินได้เมื่อวานนี่นา ดูสิ มีใครทำเงินหล่นอีกไหมเนี่ย ไม่มีอ่ะเซ็งเลย ถ้าอย่างนั้นเราไปดีกว่า อุ๊ยทำไมขาเราก้าวไม่ไปเลยอ่ะทำยังไงดี ตอนนี้ตัวของเราแข็งทื่อไปหมดเลย จะก้าวก็ก้าวไม่ไป ตอนนี้เราอยู่กลางถนนด้วยรถวิ่งผ่านไปผ่านมาเราจะโดนรถชนไหมเนี่ยทำยังไงดีเนี่ยเราไม่อยากตายตอนนี้นะ มิวกี้ไปยืนอยู่กลางถนนทำไมล่ะหลาน รถวิ่งไปวิ่งมาตั้งเยอะแยะเดี๋ยวมันก็ชนเอาหรอก ยายจ๋าช่วยหนูด้วยหนูขยับขาไม่ได้เลย ได้ได้เดี๋ยวยายรีบไปช่วย ขอบคุณยายนะจ๊ะที่มาช่วยหนู หนูนึกว่าหนูจะกลายเป็นผีอยู่กลางถนนซะแล้ว บอกยายมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ว่าหลานเอาเงินไปทำบุญหรือยัง ยังเลยจ้ะยาย ไม่น่าล่ะ หลานเก็บเงินมาจากข้างถนนตรงนั้นใช่ไหมจ้ายาย รีบเอาเงินที่เก็บได้ไปทำบุญซะ ถ้าไม่อยากเป็นผีเฝ้าถนน